ลาคนโลมาม้าโลคนนี่นี่เอออีดักคนเนาะจ๋าออไห้กุไทยละสอม่อนะใจสนอรออถออ๋อรู้ว่าดีหมออสีละกายอยู่หมอดาโลตะหมอเน่หม่อมมาเอ๋อละม่อนะตุสิตตาอลไวถอดเจรนะ သတနာဆောင်ဒါခွန်ဘာဒါခွန်ရနကာတော်တိယာတိယာရိုတိတခေပါကယိုဟ်ကလောမတ <laughs> ္တသာမနေ့ကြလုံးမူခိုးဝရကာမလဟဟံပါကလစီဟံမွေရာမြေလမနယ်စန္ဒဝရအလိကတော် सका क्लास का सखायो बेमने बाप बाल सो सब पटवी को डी को सो डोली पाँ बैठा मठों दो पीला पटवी को डी को सो डोली पाँ बैठा मठों दो फाउंडिया पटवी को डी को सो डोली पाँ बैठा मठों दो มันลอรเด็กเขาเบี้ยนจีอนน่ะสกากลาสก้านอมือสนอเลยักรถองมันนี่เอามาเก่ามาเนิลักาัี้กาอกาคุยจุนอนอหนเด็กปะเด็กพักรถเอามันนิยาฮัสบอยีมาเอโกงดอฮันมาตุนัเดใจตาตน้าดีขอก้าขคายูฮันตุนัเดใจตาตน้ายาเมียอโกงดอฮันมาชุนน้าว่าทศที่ใคร พีอยดิอกาุุนอยู่จะดตเว้ปั่นองอ่อนแตงเราเวด้ทอสตสิกเลยยฮเกชุนาสงทอเลเดลพายอยู่ฮะบาสเสตาวัดดูดูมาไวียนเนีจังเวก้ามาลอหุยนลอากาไดเอฮัมเกียเนตกาตะปุยตะกาดิคอกามาล้อสกาลลพานอนเดะเดปนีวาลายา ขมบักลิสูรันเราอย่างน้นใครข้อเลเจเดนาะองการลลอไว้สักใค่โนดูลราหอไม่อบเลตโตเกวอะไรน้สก้าสกากลลับานอนนั่เดอเดือปนีว่าหัวยาคุยจนนอไรเปิดตาพมนบากลิศสูรเวลาโต่ เดลภะโยเกซุนา ठो คาโนเดซุนางอนดิทานโนลาโนโกเอตาไลเกทีชาละมดาพลอกลายเลไมโนสีลอเนาะเอลพลอดอไลเกทีชาละทิกลาพลอเลกลาเลเมอุยกะเข้าพลอยเราทอชิเรามาเราเมอะอ้าวคํามกัญญาออกเฉยชี้ดีเลยหม่อมเยคุณนัยยังมาซ่มาเลย เคส่ทองเลยนะล้นองบุตรมนจีนายน้องยเนาะน้องกาเอาไว้าเชอยาเฮยบ้าชนับไปจะใครสิเนี่ยลาวไอ้คยตีคุยบาโหลกมาม่ท้ดได้รออย่าทอเนาะอหยอ๋อแล้อืมนักกีฬาเล่นที่กลานูลพลาลรออยู่ในแกชุนาสงข้าน้องสีแทนนันตาน้องลรอเมลเล่นลูกปลาลรอเนาะปัดที่นเนาะ ทรนั้นนี่นี่โลยาดีบาเอจังวิชาคุยจงโนวิดาสืเตโตกแกบลายศัยห้อใครขับใบเอาคุยจงต้องขำมีกันยังเอาคุยจงวิจาสืเตะตกแกบลายศัยแล้วนับพืจะคลายเหล็ดีวาจุนนงดีเตโตกแกบาลายศัยนนรก็บาสิลใัย